สวัสดีครับทีนี้ต้องบอกว่าอย่างบิ๊กเบิร์ดทำไมตัวใหญ่จังเลย อายุกี่ปีแล้วครับพี่ดำ
อ๋อ อ่าเซนองน่าจะ
แปดปีนะครับ
แปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมบิ๊กเบิร์ดยังดูเท่เลยตอนนี้
โอ้มันมันควายควายควายมันหล่อครับ
ครับ ออกเหมือนเจ้าของเลยนะ
<laughs> ครับ
ล่าสุดนี่พี่ดำทำไมต้องย้ายสาขามาอยู่ที่นี่
อ๋อต้องต้องอธิบายอย่างนี้ครับก็คือที่ฟาร์มเราตอนเนี้ยสัตว์เยอะ
ครับ เออ
และทีเนี้ยก็คือลูกน้องเราดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
และทีเนี้ยควายเรามันก็ค่อนข้างที่จะมีราคา
เออ
อ่าแล้วทีเนี้ยเราก็เลยผมก็เลยย้ายให้มาอยู่ใกล้ผมดีกว่า
ครับ ครับ
เราจะได้ดูแลอะไรให้ทั่วถึงครับ
ครับตอนนี้ล่าสุดบิ๊กเบิร์ดเป็นไงสุขภาพดีไหมพี่ดำ
ก็ก็ตั้งแต่ย้ายขึ้นขึ้นมาอยู่ฟาร์มที่หลังบ้านก็โอเคแล้วครับ
ครับ
นะครับ
ในเรื่องของการโตตอนนี้ก็น่าจะเต็มวัยแล้วเนาะ
เต็มเต็มใบแล้วครับ
ครับเต็มวัยแล้วถือว่าเป็นวัยฉกรรจ์แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับในเรื่องของหน้าตาวงเขาต้องพูดเลยว่าอย่างบิ๊กเบิร์ดนี่เท่สุดแล้วนะ
ใช่ครับวงเขาความหล่อเล็บเล็บตัวอะไรโอเคแล้วครับ
ครับ ครับมีความสมมุติลงตัวก่อนที่ยังแกยังไม่ได้อายุเยอะคือพี่ดำก็แบบว่าทำเนื้อทำตัวเข้าสนามอยู่บ่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับที่มีพีคไปสนามไหนที่แบบว่าได้รางวัลกลับบ้านแบบว่า
อย่างอย่างนี้ครับ
ระดับแชมป์มาตรฐาน
ตั้งแต่ผมย้ายจากเสี่ยเบิร์ดมาอยู่กับผมจากพี่อุ่นนะครับ
อ่า
ผมก็ได้แต่ไปโชว์ตัวแล้วก็ไม่ได้ลงสนาม
ครับ
ครับเพราะว่าเขาเป็นทำเนียบพ่อพันธุ์แล้ว
เออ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 
อ่าครับแล้วทีเนี้ยก็คือเราปล่อยให้ควายรุ่น
ครับ
รุ่นรุ่นหลังที่ไล่ขึ้นมาเนี่ย
อ่า ครับ
แข่งขันกันดีกว่าครับ
เห็นพี่หน่องคุยโยต้องบอกว่าลูกพันธุ์ตอนนี้น่าจะลูกลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วนะ
ก็เท่าพี่ก็ไม่ได้เข้าสนามประกวดนี่น่าจะสามสี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
มีแต่ส่งเสียหน่องไป
เออ
ต้องต้องถามเสียหน่องดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับ
คุยคุยเลยคุยเลยพี่หน่องเขาเป็นไงบ้างในเรื่องของลูกพันธุ์
ครับว่ามีลูกของลูกตัวไหนบ้างใช่ไหมครับ
อ่าใช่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 
อ่าที่ที่ออกมาที่ว่าดี
ครับ
ก็มีเอ่อบิ๊กไบค์บิ๊กฟูดบิ๊กบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
เออบิ๊กไบ
บิ๊กไบค์บิ๊กไบ
เอ่อ
ค์บิ๊กไบค์
ค์บิ๊กไบค์ของเสียเต้ย
บิ๊กไบค์ของเซเต้ยครับเซเต้ยครับ
ครับ
แล้วก็บิ๊กเค
บิ๊กเค
ครับ
ตอนนี้ประจำการอยู่ที่ชลบุรีไหม
ชลบุรีครับชลบุรีเป็นสูงต้นสูงสูงสูงใหญ่มาก
ครับ ครับ แล้วอีกตัวไหนอีก
ก็
รุ่นใหม่ๆที่แบบว่าเริ่มที่จะทำเนื้อทำตัวเข้าสนามฟันน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีเยอะนะของอุ่นก็ยังมีอยู่
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับบิ๊กเบิร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนคิดถึงแล้วก็ครั้งก่อนๆนะก็จะบิ๊กเบิร์ดไปโชว์ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับในเรื่องของตอนนี้น้ำเชื้อเป็นยังไงบ้างครับมีการรีดต่อเนื่องให้พี่น้องไหมหรือว่า
น้ำเชื้อพี่ก็รีดต่อเนื่องอยู่ครับแต่พี่ก็ลดราคาให้เกษตรกรถ้าเกิดจะเหมือนปัจจุบันที่ว่าพ่อพันธุ์ให้น้ำเชื้อมาชุดหนึ่งหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะ
พี่ว่ารากหญ้าเราเข้าไม่ถึงครับ
เหมือนพี่ดำพูดไม่จริงใจเดี๋ยวมองกล้องอีกนิดนึง
ครับเพราะว่าพี่คิดว่ารากหญ้านะเข้าไม่ถึงครับ
ครับ
เพราะว่ารากหญ้าจริงๆก็คือชาวบ้านชุดหนึ่งมันต้องประมาณสักห้าพันถามว่ามูลค่าควายเรามันสูงไหมมันสูง
เออ เออ
แต่เราต้องคิดอย่างนี้ครับว่า เราอ่ะไม่ใช่อาชีพหลัก
ครับ
ก็คือทำควาย
อ่ะ
แต่อาชีพหลักเราคือธุรกิจใช่ไหมครับแต่เราควายเราเลี้ยงเพื่อเสริมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
ครับ ครับ
ครับพี่ก็เลยปรึกษากับเสี่ยหนองว่าจากชุดละหมื่นให้เหลือห้าพันต่อหนึ่งชุดใช่ไหมครับเสี่ยหนองมันดีกว่าครับแต่ฝากผสมเนี่ยพี่ไม่ค่อยรับฝากแล้วครับเพราะว่าคอกอย่างที่เห็นนะครับคอกเราก็เต็มแล้ว
มีจำกัด
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยอย่างควายมาให้เราผสมเราก็ต้องดูแลให้เขา
ใช่
เผื่อดูแลไม่ทั่วถึงเดี๋ยวควายเกษตรกรหรือพี่น้องที่มาฝากไว้อะเป็นนู่นนี่นั่นแล้วเรารับผิดชอบไม่ไหวครับเพราะว่ามูลค่ามันสูง
ครับ นี่ต้องบอกว่าในเรื่องของน้ำเชื้อ แล้วก็ในเรื่องของโครงการในเรื่องของไปกลับถ้าจริงอ่ะพี่ดำอ่ะมีอะไรที่เป็นข้อมูลเก็บเล็กกันน้อยให้คนทุกคนมากนะ
ครับ
แล้วก็อย่างคือพี่ดำเป็นกันเองมาก
ครับ
ต่อให้พี่ดำแบบว่าไม่ได้ไปสนามแต่ก็ต้องบอกว่าคิดถึงนะวงการควายคิดถึง
ครับ ใช่ใช่ครับ
ให้กำลังใจวงพี่น้องวงการควายนิดนึง
ครับ แต่แต่เท่าที่พี่ดูห่างๆนะครับของวงการณปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าจากแต่ก่อนเมื่อเจ็ดปีห้าปีหกปีที่แล้ว
ครับ
ควายยังไม่ได้วงการยังไม่ได้เติบโตขนาดนี้ครับ
อ่า
ยังเป็นวงการเฉพาะกลุ่ม
ครับ
กลุ่มก็เหมือนอาจจะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ที่เรารู้จักกันหมด
ครับ
แต่พอพี่กลับไปอีกประมาณล่าสุดพี่ไปงานอุบลนะครับเนาะกับงานที่พวกที่พี่จัดเอง
มาอ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วพี่ก็มาดูอ่าประชากรที่คนที่เลี้ยงควาย
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายอาชีพ
ใช่
อ่าหลากหลายอาชีพแล้วก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงดีกว่าสมัยแต่ก่อนเยอะ
ครับ ถูก
ครับแล้วก็อย่างเราอ่ะยุคแรกๆเราไปแล้วว่าอู้ควายเราใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บเราไปยุคหลังเดินเข้าสนามควายปีกว่าผมถามพี่หนองทำไมตัวใหญ่จังวะผมก็เลยว่า
เดี๋ยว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 หยุดก่อน จริงไหมจริง
จริงครับ
คือตัวใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่จริงครับใหญ่
ใช่
ฟันน้ำนมร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบโอ้
จริง
<laughs> ครับ
ผมผมคิดว่านะวงการอ่ะจะไปกว่านี้อีกเยอะ
ใช่ไหมครับ
แต่เราก็ต้องแต่พี่จะฝากไว้นะครับว่าคนในวงการอ่ะก็ต้องช่วยกันรักษาวงการด้วย
ครับ
อ่าอย่างอย่างที่เราได้ยินก็ทั้งข่าวดีไม่ดีเนาะครับแต่อันนี้พี่ขอแบบพูดในสิ่งที่ไม่ดีดีกว่าที่ผมแบบบอกมองว่าแบบเหมือนการมาโกหกขายควายให้กันนู่นนี่นั่นอัพราคาเกินจริงอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นอะไรที่อุปอุปโลกขึ้นและคนที่เข้าวงการใหม่อ่ะเขาก็จะมองว่าวงการเราอ่ะโกหกอย่างเราซื้อสองล้านเราก็บอกสองล้านดีกว่าครับบอกซื้อล้านห้าก็ล้านห้าเลยบอกซื้อล้านแปดสองล้านแปดก็เอาราคาจริงดีกว่าอย่ามาบอกว่าซื้อสองล้านบอกห้าล้านบอกหกล้านอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ชาวบ้านบางคนหรือว่าคนบางอาชีพนะครับ
ครับครับ ครับ อืม
เขามองแล้วมันเหมือนการโกหกเขาพอเราโกหกเขาเราเข้าเอ้ยแค่นี้ก็โกหกแล้วพอเข้าไปในวงการมันจะมีอะไรอีกมากมายอย่างเงี้ย
เออเออ
พี่ว่าเขาก็กลัวในจุดนี้นะครับ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าช่วงเมื่อกี้ที่ราคาควายมันสูงขึ้นจริงๆใช่ไหมครับแต่พอตอนนี้ก็
ครับ
แต่ก่อนนะพี่ยังคุยกับเสนองนะครับว่า ลองลองมีคนมาเล่นใหม่ แล้วก็เอาเกรดกลาง จากล่างไปหากลาง มาบอกว่าเป็นควายดี แต่ทีเนี้ยจากกลางไปข้างบนนะครับ ใครที่เล่นจากกลางไปบนเขาก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
อ่า ในวงการที่เข้าใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจากระดับกลางลงมาล่าง พอเขาเข้าไปแล้ว เสียทั้งเงิน เสียทั้งพวก ควายก็ไม่ดี คนก็ไม่มีกำลังใจครับ
พี่ดำพอก่อนเดี๋ยวจะมีคลิปเต็มอยู่นะ
เออ เออ
อันอันนี้คือเลือกอ่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ่าใช่ใช่ครับ พี่ว่ามันต้องช่วยกันดูแลวงการนะครับ
ครับครับแล้วก็อยากจะฝากอะไรอีกครับพี่ดำครับ
แต่พี่
บิ๊กเบิร์ดบิ๊กเบิร์ดบิ๊กเบิร์ด
ถ้าเกิดบิ๊กเบิร์ดนะครับ พี่ก็ขอฝากพันธุกรรมดีกว่าแต่ถามว่าให้ควายนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะผสมตัวไหนแล้วจะออกมาดีหมด
อ่า
เราก็ต้องดูพ่อด้วย ดูแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ให้สายพันธุ์หรือเหล่ากอเขาเข้ากัน
ครับ
อย่างตัวพี่เองนะฮะอันนี้พูดพี่พูดตรงๆนะครับ
ครับ
บิ๊กเบิร์ดเป็นพ่อพันธุ์พี่ก็จริง แต่ควายตัวเมียบางตัวพี่ยังเอาไปฝากผสมที่อื่นเลย เพราะว่าพี่รู้ว่าพี่เคยผสมแล้วรอบเนี้ยเอ้ยกับแม่นี้ออกมายังไม่สมบูรณ์แบบว่ะ
ครับ
แม่เราควายอีสานพี่ก็ยังไปฝากผสมอัศวินเลย
อื
อ่าของเพชรอุดรหนึ่งหนึ่งวงเขาสองความสูง
ม ครับ
เราต้องการที่สิ่งที่จะได้มาใช่ไหมครับ
โอ้ยนี่เห็นไหมทุกคนครับฝากติดตามด้วยคลิปเต็มจะมีอยู่เร็วๆนี้
ครับ
บ๊ายบาย
<laughs>